โอเคมา
ครับ
เริ่มเลย
ครับ
เริ่มจั่ว ride จั่วผ่านเลยครับ
เข้า turn จัว ride จัว น้องยืนเท่าไหร่อ่ะ
เหรียญ8,000เลยครับผม
7,000เจอเข้า
ได้เข้าครับไม่กัด
โอเคเช็ค ไม่มีผ่าน turn
จั่ว ride หมื่น van
เข้าเลยครับ
ได้เช็คครับ ดอครับจั่ว
เช็คครับ ดอครับจั่วพลังแวน
ผ่าน
ไลท์ แค่นี้ครับไม่กดเทค
โอเค
17,000ครับ
แล้วเข้าเล่นไม่การ์ด
เช็คครับ ฮิว ได้ฮิวเนาะ
ไม่ฮิว
พลังแวนเอ้ยพลังนี่
โอเค ฮิวได้ฮิวได้โอเคน้ำเช็คครับฮิวครับพลังแวนนะ
19,000ไม่
ไม่เข้าอยู่20,000
โอเค
เอาทำเทคแล้ว
1 2 6 7ที่เราจะคิดขึ้นมือผ่านเทิร์น
แซนจั่ว เกียร์ซิดครับมีเกรด2 2ใบ คี2ใบ เกรด1 2ใบ PG 2ใบเกรด4ใบหนึ่ง
โอ้มือเต็ม
เปิด5
โอเค
โอ้โห มันอยู่ติดกันใช่ไหม ผมเลือกเป็นเกรด2กับเกรด1ออกอย่างละใบ
โอเค PG 2
เดี๋ยวเราพอให้ครั้ง คอ กดสกิลแวนเคาน์เตอร์บาร์โซบาร์เปลี่ยนผลคีกับฮิว21แวนการ์ดไม่การ์ดทิกเอาเข้าโซ1ใบบวก10,000
อ่ะเข้า
ทวินไรท์ไม่มีที ไม่มี อ่ะเดี๋ยวเช็คก่อน
ครับ ฮิว
ฮิว
แล้วเนาะพล
พลังใครั
งแวน
โอเคแล้วก็โดน1 damage จาก skill ของบันที่ผมเปลี่ยนไปตะกี้
อ๋อโอเค เกรดหนึ่ง
โอเคอันนี้ผมเข้าเรียกเข้าโซไอ้นี่บวก10,000 30,000แวนการ์ดผมขอ 15,000
30,000แวนการ์ดของ15,000อ่ะ 15,000
โอเคจบแล้ว
ตัว เอ็กเซล ตัว ก็เลสเลเตอร์ เทคแวน โซบาร์หนึ่ง อันนี้เกรด3แล้วเนาะใช่ไหม
อ่าโอเคใช่ไหมไม่เกสามแล้ว
ห้ามไลท์
อืม อะไร
บวก5,000
อืม
แป๊บนึงนะ เทคพิรายุกิ
อืม
โซ2แถวหน้า3ตัวลบ5,000เนาะ
อืมโอเค
โอเคตีละ 17,000 20,000
เอาปล่อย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 เช็คมา
เช็คครับเกรด2เกรด2
damage check ครับเกรดสี่ครับ
งานนี้ก่อน14,000ขอ10,000
หมื่น
ใช่ไหม
20,000
ยืนเท่าไหร่ยืน
ผมให้ผมยืน3,000ผมให้15,000กับ5,000เป็น23
โอเค
อืม
อันนี้21,000
21,000อ่ะผมให้ PG ก็ได้
โอเค
นั่นปล่อยครับ
ปล่อยโอเค
อืม
ผ่านเทิร์น
แซมจั่วครับตัวนี้ไล่ไม่ได้นะโอเคคอ คอกด skill counter blast soul blast เปลี่ยนผลครับ
โอเค
13 vanguard ครับ
13 Vanguard 13 2ได้
ได้เช็คครับไม่มี trigger skill เช็คได้สร้างดาวเคราะห์ส่งตัวนี้บวกหมื่นเส้นเช็คไม่มี trigger เป็นสร้างดาวเคราะห์อีกเช่นกันสองตัวนี้บวกหมื่น20 van ครับ
20 van 11,000
ครับอีกข้างขอ20,000ครับ
11,000 อ่ะ
โอเค30,000
มือกี่ใบตอนนี้
มืออมเหลือห้าใบสาม damage
มือเหลือกี่ใบตอนนี้
มือห้าใบสาม damage
5 ใบ damage
อ่าแล้ว
อ่ะอันนี้เข้า
เข้าก็ dam ไปเช็คเลยครับ
เช็คครับ เกรด2
โอเคผ่านแล้ว
แป๊บหนึ่งนะ Ride
อืม
Excel ตัว
อืม อืม
พอ
อืม
ผลอันนี้เนาะต้องใช้ trigger เท่านั้น แล้วก็
เอาฮะ
บวก1ที่
อืม
กับบวกหมื่นบวก5,000
อืม
อ่ะ ตีเลย
อืม
17,000 25,000 2 ทิ ใช้ trigger เท่านั้น
25,000ผมกาดผมเอาเทคมันเฉยๆครับผมจะดู top สองใบครับขอดูทีละใบครับขอดู top หนะครับ
อ๋ออ่ะเกรด3
โอเคอันนี้ไปบายครับไปที่หนึ่งบายไปบายก่อนบายก่อน โอเคบายไหนโอเค เอาใบสองใบสองก็ไปบายเช่นกันครับ ผมเอาแค่นี้แหละแล้วก็ที่เหลือเช็คเลยครับ
โอเค ใช้เข้าใช่ไหมปล่อยใช่ไหม
ปล่อยเลยครับใช่ครับ
เกรดหนึ่ง
ไม่มี
เกรดหนึ่ง
ใบที่หนึ่งครับไม่มี trigger ใบที่สองครับไม่มี trigger
โอเค อันนี้ก่อน14,000
ไอ PG ก็ เก็ต PTG
โอเค 14,000เหมือนกัน
ไม่เสียปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้ชึกอ้าวไปนั่งทีพลังแวนทิกยูหนึ่ง
เหลือเท่าไหร่ เฮ้ยแวนยืน
ตอนนี้ แวนยืน23ครับผม
23อันนี้ตีไม่เข้าเนาะใช้เทค แป๊บนึงนะ ไม่โชว์ ยัดโซ
อืม
ผ่านเลยครับ
stand จั่วครับ ride ครับบัลลิงเกอร์ฟอร์ที่ vanguard skill van ครับ counter blast ครับเปลี่ยนผลทุกอย่างครับ อืม
นะ
คอ
โชว์เลย
ครับบาสหนึ่งโม่สี่ครับหยิบซากดาวคอเกรดสองสูงกว่าหนึ่งใบขึ้นมือ หยิบเกรดสามขึ้นมือที่เหลือลงแบบ
โอเค
คอ คอ ตี van skill soul blast เสร็จทุกตัวครับเท่าที่จะเสร็จได้32,000ครับผม
32,000อันนี้เป็น 15,000
15,000ตอนนี้จะเป็น27
27
ยังไม่พอครับ
อันนี้ตีเท่าไหร่นะ
32,000ครับ
32,000ก็เป็น40,000 50,000 52,000ยืน27ขอ30,000เนาะ
ขอถ้าจะเอาสองได ต้องขอ40,000ต้องรวมกันให้ได้40,000โอเคให้พีจีพีโอเค
PG ทิ้ง นี่
วินไดรฟ์ คิติคอนโยนข้างให้หมด เซนเช็คดอพลังข้างจั่ว ตีแวนอยู่ที่51 2ขีครับผม
51 2ครีมือเหลือกี่ใบตอนนี้
มือเหลือสี่ใบครับผม
3 3 3 4 7 3 3 4 7
ขออีก5,000
3 4 7 5,000
อ่าโอเคผ่านแล้ว
แป้งแอนก็
อืม
ไลท์ชิรายุกิ
อืม
จัว
อืม
เทคชิรายุกิเนาะลบ10,000เนาะ
อืมโอเค
2ตัวลบ10,000
อืม
แล้วก็ อ่ะหมดเลย
อืม
แห่เลย
อ่ะโอเคมา
อืม นี่ก่อน หมื่น นี่ก่อนดีกว่า12,000
ผมให้หมื่นนะเป็น14,000บาสหนึ่งโดด
โอเค 14,000
14,000ผมให้15,000เป็น19,000
โอเค 12,000
ผมให้10,000เป็น14,000
โอเค 17,000
ต่อยตาย
<laughs> นึกว่า
ทางไหนรอแวนตีแล้วเช็คดิ
อ๋อเช็คใช่ไหม